สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวมังกรในช่วงเดือน ธันวาแล้วก็พฤศจิกายนที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งวันนี้จังทำวิดีโอเนี่ยวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า ในส่วนของ สอง เดือนที่จะสิ้นปีนี้เนี่ยมันมี ที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวมังกรนะ ก็จริงๆเท้าความนิดนึงนะคะสำหรับชาวมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะก็ต้องบอกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันย้ายเข้าสู่ในเรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณก็คือเรื่องของเพื่อนฝูง connection การทำงานเป็นทีม หรือว่าเป้าหมายชีวิตระยะไกลที่ค่อนข้างจะชัดเจนเพิ่มมากขึ้น แล้วด้วยความที่ นอกจากอาทิตย์แล้วก็จะมีอังคาร มี new moon มีดาวมี new moon เกิดขึ้นในเรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณนะคะ คุณก็มีโอกาสเหลือเกินที่จะแบบเหมือน เปลี่ยนกลุ่มคนที่คบหรือว่าขยายวงสังคมที่มันมันมากกว่าเดิมออกไปมากๆเลยนะคะ คุณแบบนี้เนาะ แล้วว่าด้วยความที่เป็น เรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณเป็นราศีพิจิกนะคะ เพราะนั้นเนี่ยการที่คุณจะคบใครบางทีผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่เขาก็อาจจะส่งเสริมสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีก็ได้ หรือแม้แต่การที่คุณได้ แอคทีฟมากๆในเรื่องของการได้เจอคนในการที่คุณได้ออกแบบชีวิตว่าเอออีก สาม ปี ห้า ปีถัดจากนี้ฉันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้นะ ถัดมานะคะก็จะเป็นวันที่ ห้า พฤศจิกายนตอนต้นต้นเดือนนะคะ ก็คือศุกร์เข้าสู่เรือนที่หนึ่งของคุณเองก็ช่วงนั้นอาจจะฮอตนะ หลายคนอาจจะรู้สึกถึง มีเงินเข้ามา มีความรักเข้ามา รู้สึกสวย รู้สึกหล่อเพิ่มมากขึ้นก็ได้ แล้วก็ถัดมาก็มีดาวพุธเข้าสู่พิจิกอีก ก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับ transformation ตายแล้วใหม่เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของกลุ่มเพื่อน connection ของคุณนะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเก้า อ่าเดี๋ยวนะ สิบเก้า พฤศจิกายนก็มี Full Moon Partial Lunar Eclipse นะคะ เกิดขึ้น ซึ่งของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นในราศีพฤษภนะคะ ก็ที่ เจ็ด องศานะคะ เป็น เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการการใช้ความคิดสร้างสรรค์ เกี่ยวข้องกับ เอ่อ เรียกว่าความสัมพันธ์ ความรักแบบหนุ่มสาว เหมือนคุณอาจจะตกตะกอนได้แล้วก็ได้ว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงคือใคร ชอบแบบไหน หรือแม้แต่การปุบปับตั้งครรภ์ หรือมีโอกาสได้โชคที่อยู่ๆก็เข้ามา แล้วด้วยความที่มันอยู่องศาแบบปลายๆอ่ะจะขยับไปสู่องศาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานประจำแล้ว หลายๆคนก็อาจจะมีเหตุแบบเหมือนหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ อาจจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวาร เปลี่ยนงาน เปลี่ยนสังคม หรือว่าการที่ routine life เนาะชีวิตประจำวันของคุณมันเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ เดี๋ยวนะ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเดี๋ยวจะใช้เป็น โอเค จะไม่ได้ปริ้นมาไม่เป็นไร เป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์อะค่ะเขาย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ซึ่งก็เป็นเรือนที่ เอ่อ สิบสอง ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยค่ะอาจจะมีภาวะคืออยู่กับตัวเองมาก อาจจะมีเหตุแบบเหมือนปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือว่าทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังของตัวเองค่อนข้างจะชัดเหมือนกัน และดาวพุธก็ตามเข้ามาติดๆนะคะ เอ่อเป็นการคิดเป็นการวางแผนเป็นการทำงานจากเบื้องหลังอีกก็ได้นะ แล้วก็ วันที่ สี่ นะคะ วันที่ สี่ ธันวาคม New Moon Total Solar Eclipse นะคะ เกิดขึ้นก็เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของคุณมันเกิดใน Sagittarius ก็คือเรือนที่ สิบสอง นี่แหละ คือเรือน สิบสอง เนี่ยต้องบอกว่าบางคนก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่อง การได้เตรียมความพร้อมทำงานเบื้องหลังก็ได้ ลองสังเกตตัวเองดูว่าอีกจากนี้ไปสัก สี่ เดือน หก เดือนถัดจากนี้ค่ะ มันจะมีเรื่องอะไรที่คุณได้ลองทำแล้วเป็นงานเบื้องหลัง แล้วก็จะทำสิ่งนี้ไปต่อเนื่องไปนะคะ มันมีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นเนาะ เอ่อ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเตรียมความพร้อม ทำงานเบื้องหลัง ให้คำปรึกษาคน ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ หรือ soul searching เรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ จริงๆมันมีดาวพุธเนาะ New Moon กุมกับดาวพุธณเวลานั้นก็คงเหมือนมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การพูดคุย งานเขียน บางคนมีงานเขียนเกิดขึ้นกับตัวเองก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้อ่ะวันที่ เอ่อ สิบ สิบแปด ธันวาคมนะคะ ก็จะมี ฟูลมูนในราศีเมถุนหรือมิถุน ก็คือเรือน ที่หกของคุณนะคะ ก็มันจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานนะคะ คือต้องบอกก่อนหน้านั้นนิดนึงว่า สิบสาม ธันวาคมเนี่ยมีดาวอังคารเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งเวลาที่อังคารเข้าสู่เรือนสิบสองเนี่ย บางคนจะรู้สึกเหมือนพลังงานตกอะ หรือว่าทำอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าต้องเก็บพลังเอาไว้เหมือนกับหมี เข้าถ้ำอะ หมีแบบ เหมือน เหมือน เหมือนหมีล่าเหยื่อ แล้วก็อยู่ในถ้ำอยู่นะช่วงเวลานี้นะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ อพอวันที่ สิบสาม ธันวาคมก็ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ก็เป็นเดือนที่หนึ่งเดือนของคุณเองก็มีการสื่อสารที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะเรียนจะสอนจะสื่อสารก็คือประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะ คือโอกาสความสำเร็จการการคิดอะไรต่างๆ มันจะแบบปุบปับเข้ามาแบบไม่ทันคาดการก็เข้ามาได้ แล้วก็คิดอะไรที่มันนอกกรอบอะค่ะสร้างสรรค์ก็คือทำได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ จริงๆวันที่ สิบเก้า ธันวาคมดาวศุกร์ถอยหลัง ศุกร์ถอยหลังแล้วมันอยู่ในเรือนตัวคุณเอง ก็ต้องบอกว่าคนเก่าๆ ดาวศุกร์เกี่ยวข้องความรัก เกี่ยวข้องกับความงามเนาะ ก็มีโอกาสเงินเก่าๆวนกลับมา ความรักเก่าๆวนกลับมาของคุณเองอะค่ะ มันจะ เป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนที่สิบ แล้วก็เจ้าเรือนของเรือนที่ห้า แสดงให้เห็นถึงว่าคนที่เคยแอลคุณนะคะ มีโอกาสกลับมาสูง หรือแม้แต่งานที่คุณเคยติดต่อสัมภาษณ์ หรือว่างานเนี้ยฉันอยากได้ ฉันยังไม่ได้เลยอะ อาจจะสัมภาษณ์ไว้นานแล้ว แล้วยังไม่ได้นะ ตอนนี้มันจะกลับมาได้เหมือนกัน แต่จริงๆช่วงเวลาที่ศุกร์ถอยหลังอะค่ะ ไม่แนะนำเนาะให้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม คือ ชะลอตัวก็ดี ช้าหน่อยก็ดี เอ่อ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะใช้คำว่าเหมือนพิถีพิถันเป็นพิเศษอะค่ะ เหมือนถ้าบางทีไปทำสวยเนาะ สมมติทำสีผมอะสีแดงเป็นสีส้มอะไรเงี้ยก็ได้ มันจะเพี้ยนไป เพราะนั้นถ้าใครมาถามแบบเลิกทำศัลยกรรมอะนะ ในช่วงเวลาที่ศุกร์ถอยหลังนี่ก็จะแบบ รอก่อน พักไว้ก่อนดีกว่าไหม ถ้าเป็นตัวเองตัวเองจะทำไหมตัวเองจะไม่ทำ เพราะฉะนั้นก็เลยก็เล่าสู่กันฟังเนาะ หรือถ้าทำก็ต้องเอาอะไรที่แบบความเสี่ยงน้อยที่สุดอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ถ้าจะเห็นเนาะก็คือเอ่อถ้าจากชาร์ตเนี่ยค่ะเอ่อศุกร์เนปจูนเซกไทกันพลูโตกุมด้วย ก็คือมันเหมือนเรื่องเงินเนี่ยเข้ามาแบบมหาศาลงานดีมากอยู่ก็แบบเหมือนปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ ชื่อเสียงความสำเร็จมี แต่บางทีต้องระวังเรื่องการโดนหลอกนิดนึงเนาะเอ่อเอาเปรียบจากคนที่เป็นเหมือนพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติเพื่อนเก่านะคะ แล้วก็ตัวเองอาจจะหลง กับบางสิ่งบางอย่างที่มันมากเกินไปนะคะ ภาวะการเงินเอ่อ เสาร์กับยูเรนัสเนี่ยมันฉากัน แล้วมันเกิดในเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับ ความรัก คือบางคนเนี่ยเหมือนเป็นสายเปย์เปย์มากเกินนะ ตอนนี้ฉันต้องเปลี่ยนวิธีสายเปย์แล้วก็ได้นะ ฉันแบบฉันควรหยุดการเปย์ได้แล้วนะจ๊ะ หรือเป็นลักษณะของการที่คุณอาจต้อง โดนกดดันอะไรบางอย่าง แล้วเหมือนต้องเปลี่ยนวิถีที่คุณเป็นความชอบ หรือแม้แต่พวกงานอดิเรกที่คุณทำแล้วรู้สึกว่าเออ เออมันไม่ได้ว่ะ ช่วงนี้ไปทางนี้ไม่ได้นะ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะ เนื่องจากวันนี้วันที่ สิบสอง นะคะ เดี๋ยวจะมี เลือกวันที่จะเล่าให้ฟังเป็นช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนเนาะ เดือนธันวาคมยังไม่ออก <laughs> ก็บอกเท่านี้ก่อนแล้วกัน ก็ วันดีเนาะ สิบสอง พฤศจิกายนดีมากๆนะ ทำเลยเอาเลยลุยนะคะ อาทิตย์ trine กับเนปจูนก็เป็นวันที่แบบความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรก็สำเร็จได้ดีมากมากเลย สิบสาม พฤศจิกายนก็พุธตรงข้ามกับยูเรนัส อันนั้นสับสนหน่อยเนาะ เป็นวันที่แบบสื่อสารวุ่นวายสับสน แล้วรู้สึกแบบคาดการอะไรไม่ได้เลย แล้วไม่ไม่หนำซ้ำนะ ไม่หนำซ้ำเนี่ยจันทร์ยังกุมกับเนปจูนอีกความเบลอบังเกิดเนาะ แบบบางที คาดการไม่ได้แล้วมันก็ที่ตัดสินใจไม่ได้เพราะมันเบลอไปหมดอะไรเงี้ยก็ได้ สิบห้า พฤศจิกายน อาทิตย์ฉากพฤหัส จริงๆมันเป็นมุมฉาก แต่ว่ามันเป็นดาวดีมันก็มันก็ยังดีกว่าไม่ดีนะ ตรงนี้นะ มันเหมือนมีการเติบโต progress ที่ดีนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นการที่ฝันใหญ่โอกาสดีๆเข้ามาชื่อเสียงมานะคะ สิบหก พฤศจิกายนก็อาทิตย์ sextile พลูโต อันนี้มุมดีนะคะ ก็ เรื่องงานดีมากนะคะ พยายามหน่อยมีคนให้โอกาสที่ดีมากับคุณ โดยเฉพาะพวกที่เป็น connection ของคุณนะคะ ตรงนี้ให้โอกาสมาเนาะ สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็อังคารตรงข้ามกับยูเรนัส อันนั้นอาจจะมีความดราม่าบังเกิดได้ก็ต้องระวังนิดนึง ความแบบไม่คาดฝันไม่คาดหวังมันเกิดขึ้นนะคะ แล้วซ้ำกับจันทร์กุมกับยูเรนัสอีกก็ เหมือนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเบื่อจากงานประจำก็ได้นะ แล้วก็ สิบแปด พฤศจิกายนก็พุธ trine กับเนปจูน อันนี้ดีมากเลยค่ะ คิดอะไรแบบจินตนาการก็คือสำเร็จได้ สิบเก้า พฤศจิกายนศุกร์ trine ยูเรนัส นี่แบบเงินเข้ามาปุบปับได้เลยนะ แล้วก็ full moon lunar eclipse เนาะเมื่อกี้ก็บอกไปมันเป็นช่วงที่แบบความคิดบรรเจิดนะคะ การที่เรา กังวลใจอะไรบางอย่างเดี๋ยวมันจะจบลงนะคะ บางคนอาจเจอเรื่องที่แบบเฮ้ยมันมันคาดการไม่ได้อะแต่ว่าใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไป แล้วมันเป็นวันที่จันทร์กุมกับ North Node ด้วยก็คือเป็น วันที่เหมือนเขาคุณจะรับข้อมูลข่าวสารที่ทำให้คุณสำเร็จได้ค่ะ เพราะเดี๋ยว North Node มันกำลังจะเข้าสู่ พฤษภเนาะเออก็ทุกอย่างสิ่งมาเพื่อหาเงินประมาณนั้นนะ ความมั่นคง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็ดาวอาทิตย์เข้าสู่ธนูนะคะ ก็คือเอ่อ มันเหมือนกับ ชิลอะความชิลบังเกิดอะคือจากการที่ดาวไปอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะพิจิกแล้วมาที่ธนูอย่างเงี้ยมันมันจะ ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะเออมันจะคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานที่มันเข้มข้นดราม่าแล้วกลายเป็นแบบเบาๆสบายๆอย่างเงี้ยก็สมกับที่จะสิ้นปีแล้วเนาะตรงนั้นเนาะแล้วก็ พุธ sextile พลูโตด้วยก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับเราสามารถที่จะ สร้างความไว้วางใจ intimacy ได้สำเร็จนะคะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนก็อาทิตย์กุมกับ South Node นะคะ ก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนปลดปล่อยปล่อยวางอะได้มากเลยนะคะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็พุธเข้าสู่ Sagittarius เนอะธนูก็คือจะยุ่งมากจะแบบรู้สึกแบบอยากเดินทางแล้วล่ะ ฉันไม่อยากจะอยู่กับที่แล้ว ฉันอยากเดินทาง ฉันอยากจะเขียน ฉันอยากจะสอน ฉันอยากจะบอกคนให้โลกรู้ว่าฉันรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็พุธกุมกับ South Node ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบอาจจะอยากอยู่กับตัวเองเงียบๆนะตรงนี้นะ เพราะว่า South Node อ่า North Node มันอยู่พฤษภ South Node ก็คืออยู่พิจิกนะ ตรงนี้ถูกไหมอืมเก้าองศาเลย แล้วก็ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็อาทิตย์กุมกับดาวพุธก็คือไอเดียมา information นะคะ ดีนะคะ ทุกอย่างสิ่งเข้ามาดีมากๆ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็อังคาร trine กับเนปจูนก็คือเอ่อวันดีค่ะ โอกาสมาแบบไม่คาดฝันก็มาได้ สามสิบ พฤศจิกายนก็คือพุธ sextile เสาร์ศุกร์ sextile เนปจูน อาทิตย์ sextile เสาร์คือความมั่นคง ความคิด การเงินมันมีเข้ามา แต่ว่าคุณเหมือนกับต้องออกแรงนิดนึงอะใช้แรงพยายามนิดนึงถึงจะสำเร็จนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะหยิบไพ่ในส่วนของเรื่อง เรื่องงานนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงพฤศจิกาธันวานี้นะคะ ของชาวมังกร ขยันตั้งใจเริ่มต้นใหม่ อุปสรรคมีอยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็มีโอกาสเข้ามา มีโอกาสได้เดินทาง มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ อุปสรรคเยอะ แต่ว่าสุดท้ายมันเรียกว่าจบ chapter นี้ก็เริ่มต้นใหม่ได้แน่นอนนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินค่ะ ออกจากสภาวะบางอย่างที่เราลังเลใจ ยังลังเลอยู่ เริ่มต้นใหม่อะไพ่ไปทิศทางเดียวกันเนาะ เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยน สับสน อาจจะไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดี แต่ว่าสุดท้ายมีไพ่ใบศูนย์เกิดขึ้น คือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ก็คือโอเค ฉันจะทำสิ่งใหม่แล้วล่ะ ฉันจะเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะนะ ในเรื่องการเงิน สุขภาพ ขยันดูแลตัวเองเต็มที่ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่เราเหมือนกับมี มีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองต้องดูแลตัวเองแล้วอะค่ะ แล้วก็เนี่ย The Moon เนาะ มันเป็นภาวะที่บางทีอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตอะ เกี่ยวข้องกับจิตใจอารมณ์ประมาณนี้มากกว่า ถ้าจะแบบให้กังวลใจนะ ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องร่างกาย ร่างกายอาจจะเป็นลักษณะของการออกแรงเยอะเกิน ใช้ ใช้งานเยอะแบบนี้ก็ได้นะคะ ความรักนะคะ ขอหน่อยอะ อ่ะ ไพ่คู่รักขึ้น แต่ต้องระวังภาวะดราม่าในใจ โอกาสคนใหม่เข้ามา แต่ต้องระวังแบบมันก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเนาะ Devil ขึ้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บอกไปว่าเหมือนเป็น ช่วงเวลาที่ศุกร์ถอยหลังเรือนที่หนึ่งของคุณเองอะค่ะ มันก็จะมีภาวะแบบ เหมือนกับมามาไปไปอะยังไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงเดียวคนนั้นอะนะตรงนี้ ทีนี้ Coffin คือการตายแล้วเกิดใหม่เนาะ New Beginning นะคะ แล้วก็ The Snake ก็คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจจะมีคนอื่นมีคู่แข่งอะนะคะ อย่างชัดเจนนะ New Phrase นะคะ ก็เริ่มต้นใหม่เถอะค่ะนะคะ แล้วก็มันจะมีคนที่มาแผลงสอนให้กับคุณนั่นเองนะคะ เพราะนั้นก็ลองเปิดใจเนาะ จริงๆศุกร์มันอยู่ใน จะบอกว่าศุกร์อยู่ในเรือนที่หนึ่งของคุณเองในราศีมังกรเนี่ย จริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาเหมาะมากนักในการจะมาอ่อยนะ เออ หรือว่าเดท หรือว่าจีบกับใคร แต่ว่า เหมือนคุณจะไปโฟกัสเรื่องของการทำงานมากขึ้นกว่าเดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ จันก็มองว่าเพราะศุกร์คุณเป็นเจ้าเรือนเรือนที่ห้า บางทีคนที่พาเข้ามาเนี่ยค่ะ เขาอาจจะมาจากเรื่องงานก็ได้ หรือว่ามันเป็นคนที่เคยจีบกันมา แล้วที่ผ่านมาไม่สำเร็จ แล้วกลับมาคุยกันอีกครั้งประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ลองดูว่ามีเข้ามาบ้างหรือเปล่านะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้เนาะ ต้องบอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกราศีนะคะ เหมือนกับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็น ลักษณะนิสัยใจ เป็นตัวของคนคนนั้นน่ะ แล้ว ถ้าเรามองเปรียบเทียบตัวเรา นิสัยใจคอเรากับระบบสุริยะจักรวาลใช่ไหม เหมือนดาวอาทิตย์เนี่ยมันเข้าสู่สนามพลังงานของราศีพิจิก ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีนิสัยไป ในทิศทางเดียวกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เจอเนี่ยมันจะเจอในเรือนไหนเรื่องไหนแตกต่างกัน เพราะนั้นคนที่เข้ามาแล้วเฮ้ยเนี่ยอะไรราศีพิจิกไม่ต้องแปลกใจ เพราะจริงๆแล้วที่เจนจะสื่อให้ฟังเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ เริ่มต้นนะคะที่บอกไป ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ อาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิก โอกาสดีๆที่เกิดขึ้นก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง และได้ทำการปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้น ความท้าทายคือการเรียนรู้ที่จะยอมแพ้ออกจากความดราม่าที่มันบังเกิดขึ้นได้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยเวลามันเขาเรียกว่า wishing hour นะคะ หรือว่าเป็นเหมือน wish ที่แปลว่าเวทมนต์นะคะ มัน มันอาจจะมีความสอดคล้องหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวที่มันดูลึกลับนะคะ ตามสไตล์ของพิจิกเนาะ คือต้องบอกว่า ในช่วงเดือนนี้นะหลายๆคนนะคะอาจจะสัมผัสได้ถึงอำนาจความจริงจังความลึกลับแล้วมันก็เกิดขึ้นกับใกล้ๆกับวันฮาโลวีนแล้วก็ eclipse ก็เกิดขึ้นด้วยเรียกช่วงนี้นะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ที่เปลี่ยนไปให้เป็นไปตามที่เราต้องการก็ว่าได้นะคะ ว่าด้วยการที่ดาวเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะทุกๆคนเลยนะทุกๆราศีเลยนะจะมีความรู้สึกถึงการเหมือนกับ rebirth อะค่ะตายแล้วเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่ จากตอนที่ก่อนหน้านี้ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีตุลหลายคนอาจจะรู้สึกอะไรที่แบบเบาๆสบายๆชิลๆนะคะตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราจะไปพบเจอกับความซับซ้อน passion ความมืดนะคะหรือแม้แต่การอิจฉาริษยานะคะความดราม่าบังเกิดแบบนี้ก็หลายคนอาจจะมีได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าความ dark อะค่ะมันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยซะทีเดียวนะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราทุกคนด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะทำให้เราอะค่ะได้สามารถเข้าถึงมุมมืด ความ dark เงามืดของเราเองทำให้เราอะค่ะต้องเข้าไปเรียนรู้เข้าไปพัฒนาเติบโตในเรื่องนั้นๆนะคะ ให้เห็นว่าเฮ้ยเหรียญมันมีสองด้านมันมีด้านดีมันมีด้านเสียมันมีด้านที่เราส่องแสงสว่างสดใสแล้วก็มีด้านที่เป็นเงามืดของเราเองเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่ ดาวต่างๆเข้าสู่ราศีพิจิกเนาะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเข้ามาปรับทำความเข้าใจกับจุด มืดจุดบอดหรือว่าสิ่งที่เรากังวลใจอยู่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงฮาโลวีนเนาะมันมันเกิดขึ้นในช่วงนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าตามความเชื่อของโบราณนะคะบอกว่า วันในช่วงในช่วงเดือนอ่าสามสิบเอ็ดตุลาคมใช่ไหม หรือว่าในช่วงเดือนสิบนี้เนาะตามความเชื่อโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวันที่เป็นจุดเชื่อมร่วมระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณนะคะที่เขาเรียกว่า thinner เนาะคือผอมคือบางที่สุดเลยนะคะแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่เราควรที่จะทำการเยียวยาตัวเราเองนะกับบรรพบุรุษนะคะ ให้เราอะค่ะระลึกถึงบรรพบุรุษ ญาติพี่น้องวิญญาณที่ลาจากเราไปแล้วเราก็เรียนรู้จากพวกท่านนะคะว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเราเรียนรู้จากอะไรจากพวกท่านได้บ้าง สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นช่วง eclipse ใหม่อีกรอบหนึ่งในราศีพฤษในราศีพฤษภนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจจะปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างตายไปจากเราไปและบางอย่างเกิดขึ้นใหม่ขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในส่วนของ ความรักการงานหรือว่าสถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะก็ให้จำไว้ว่าราศีพิจิกเป็นราศีของการเยียวยาเป็นราศีของนักจิตวิทยาเป็นราศีของนักสืบนะคะแล้วก็เป็นราศีของการที่จะล่วงรู้บางสิ่งบางอย่างที่ลึกลงไปนะคะ แล้วก็มันมันเกิดเกิดขึ้นครั้งใหม่เพราะว่าพิจิกกับพฤษภ ที่บอกว่าจะเกิด eclipse เกิดขึ้นมันจะเกิดทีมันจะเกิดเป็นแกนเนาะก็คือจะเกิดขึ้นในส่วนของความสมดุลเกิดขึ้นของการความ intense แบบ รักมากเกลียดมากเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องมา balance สมดุลให้ได้แล้วก็สามสิบตุลาคมก็คืออาทิตย์อาทิตย์ อังคารพุธนะคะเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะจนถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนนะคะสุดโต่งในชีวิตมาก all or nothing ไม่มีตรงกลางทำกับไม่ทำไม่ว่าจะเป็น ลักษณะที่แสดงออกความคิดคำพูดนะคะคือมันมันมาพิจิกอะมันมาสุดโต่งอยู่แล้วอะแต่ว่าเรื่องคุณคือต้องดูว่ามันเกิดในเรื่องไหนเรือนไหนที่พูดไปข้างต้นเนาะและสุดท้ายสี่พฤศจิกายน New Moon ในราศีพิจิกก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะ New Moon เนาะบอกไปแล้วว่าเป็นเหมือนกับ องุ่นที่เพาะเมล็ดนะคะก็คือมันการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดไอเดียเจตนารมณ์ของเราใหม่ๆเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ๆไปในหลาย เดือนประมาณสัก สี่ถึงหก เดือนถัดจากนี้ก็ว่าได้ค่ะ